สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องพบพ้อกันได้แล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลคือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูหมกหม้อปลานิลพี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบกันได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับผมปลานิลพี่น้องเบิ่งเอาพูดละ พูดละครับผมปลานิลโอ้ย หั่นไว้เรียบร้อยพี่น้องเนี่ยนะหั่นประมาณนี้นะครับผม หั่นประมาณนี้ ตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับผมโอ้ยพี่น้องไง ส่วนผักที่เราใส่ก็สิมีหลายอย่างอยู่พี่น้องผักนะ นี่ครับผมผัก ผักชีลาวพี่น้อง ใบมะกรูดพี่น้องพุ่นล่ะ ใบบักใหญ่กันครับใบมะกรูด ใบผักอีตูพี่น้องใบแมงลักครับนี่ ก็สิมีต้นหอม มีพริกพริกสดใส่พริกสดเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีตะไคร้พี่น้องตะไคร้ ตะไคร้นะครับผม ขาดบ่ได้สิเป็นพริกแกงพี่น้อง พริกแกงก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้แล้วหัวหอมแดงพี่น้องนี่นะครับผม มาแซ่บมาจวด น้ำนุ่มหนามนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนแรกพี่น้อง นำปลานิลลงไป ที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง พูดแล้วครับผมเบ้ยปลานิลก็ได้ มันจะแซ่บขนาดพี่น้องไงโตบักใหญ่พี่น้อง ต่อไปปรุงรสเลยพี่น้องนี่ครับผม พริกแกงที่เราตำไว้พี่น้องใส่ลงไปเลย น้ำปลา หน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้น้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ครับผมใส่ทัพพีเดียวพอพี่น้อง แซ่บนัวแน่นอน นี่ผงนัวพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องใส่พอดีก็พอแล้วครับพี่น้อง ต่อไปใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูด สีกเอาพี่น้องฉีกเอา ใส่ให้มันหอมๆพี่น้อง ตัดข้าวเลยนะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มาแซ่บมาจวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมประมาณนี้แหละ ต่อไปตะไคร้พี่น้องเนี่ยตะไคร้ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมพี่น้อง หอมแดง นี่ครับผมโอ้ยพี่น้องเลย ผักชีลาวพี่น้องสีแดงหอมๆ ใบแมงลักพี่น้อง พริกสด สีแดงใจวายพี่น้องเลย ที่นี่คนเลยพี่น้องคนเลย คนให้ ส่วนผสมเข้ากันพี่น้อง อืมขนาดว่าท่านสุกเลยพี่น้องเลย ยังหอมปานนี้พี่น้องเลย สุกแล้วซ้ำใดพี่น้องเลย ความแซ่บพี่น้องเลย นะครับโอ้ย คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง อาหารเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง อาหารอีสาน เครื่องแน่นๆพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหลายเนี่ยมันหอมอำลำพี่น้องเอ้ย หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพี่น้อง เปิดไฟเลยพี่น้อง ปิดฝาพี่น้องปิดฝา รอปลาสุกพี่น้อง เปิดฝาเบิ่งพี่น้องโอ้ยพี่น้องเลย พริกพริกพริกพี่น้องพริกมันจะได้สุก จะได้สุกทั้ง กลับเลยพี่น้องกลับกลับข้างนี่ครับผม ขอบคุณครับผมโอ้ยพี่น้องเลย ปิดฝาอีกน้อยนึงพี่น้อง ลองเปิดเบิ้งพี่น้องว่าสุกไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย หอมมือไว้พี่น้องพุ่นล่ะปลาสุกแล้วพี่น้องพุ่นล่ะ ถ่ายพี่น้องใส่ใบกะเพราลงไปเลย เพิ่มสีสันสวยงามเป็นตาแซ่บพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยพี่น้องพร้อมกิน พุ่นล่ะครับผมเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ปิดไฟพี่น้องปิดไฟ พุ่นล่ะครับผมเบ้ยพี่น้องสีสัน สีสันเป็นแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย มาจวดมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไดน้อพี่น้อง หมกหม้อปลานิลสีสันเป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำเบ้ๆครับพี่น้อง แซ่บเบิดเมี่ยงพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับหนุ่มหน้ามลยาวๆในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม